กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่นี่เลยนะคะมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องเป็นคานิมิ้นชันตาบีจีเพราะอีโอมเขาไปคัดเองที่ปากเกร็ดเลยนะคะนั่งคัดหมดเลยนะคะ
อืม
ไม่ใหญ่ไม่ยาวอีโอมโยนทิ้งหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาอีโอมเป็นคนคัดเปลือกเลยนะคะเป็นคนฝานเปลือกออกนะคะแล้วเหลือแต่เนื้อขมิ้นนำไปบดผงมีสารเคอร์คูมินอยด์ลดอาการอักเสบภายในช่องท้องนะคะใครที่กินอาหารเป็นพิษต้องตัวนี้เลยค่ะนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
อืม ใช่ โปรโมชั่นเลยนะครับวันนี้1กระปุก30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับ5กระปุกครับเหลือเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นเองนะฮะถ้าใครสนใจก็เบอร์นี้โทรได้เลยกับขมิ้นชันตรา BG 090-089-9996 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ข่าวบันเทิงต่อไปค่ะ
ไปดูวินเมธาวินกันนิดหนึ่งครับใจหายสำหรับไบร์ทนั่นเองครับหมดสัญญาเคารพการตัดสินใจของอีกฝ่ายนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นกันมาอย่างยาวนานนะสำหรับไบร์ทวินของเรานะครับก็บินไปทำงานต่างประเทศบ่อยจนเหมือนเป็นบ้านอีกหลังแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างวินเมธาวินครับจนหลายคนบ่นคิดถึงเพราะว่าบินเยอะมากเลยโดยหนุ่มวินครับเผยว่าบินเยอะช่วงนี้อย่างล่าสุดไปเกาหลีมาก็ใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องมากกว่าอยู่ที่บ้านเดือนนี้บินเยอะมากไปมา
ค่ะ
5-6 ประเทศแล้วปรับตัวไม่ค่อยจะได้เลยก็จะพยายามนอนเยอะๆนะฮะยังไม่ถึงขั้นป่วยนะฮะเหนื่อยแต่ก็สนุกได้ไปเจอ
ค่ะ
เรียกว่าคนแต่ละประเทศก็ถือว่าดีเหมือนกันเก็บเกี่ยวประสบการณ์นำมาปรับใช้ในการทำงานครับดีใจที่เจอเซเลบริตี้หลายท่านในต่างประเทศครับตื่นเต้นที่เจอตัวเป็นๆประทับใจก็คือนะฮะทางด้านของทรงคังในเพราะว่าเขามาคุยกับตนเองเลยนะฮะ
ค่ะ
งานนี้นะครับงานกับไบร์ทก็ยังมี fan meet ที่ไต้หวันอยู่ส่วน fan meet ที่ไทยแล้วแต่โอกาสที่ได้ทำงาน2คนจะมีหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าส่วนตัวอยากร่วมงาน
ค่ะ
ยัง support กันดีอยู่ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมรู้สึกใจหายแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของเขาในการเดินทางยังเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นพี่น้องเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
เพราะหมดสัญญาแล้วก็ ผลงานที่จะมาโคจรเจอกันก็ค่อนข้างจะยากไหม
อ๋อไบร์ทเขาไปเปิดบริษัทตัวเองแล้วค่ะ
ก็ใช่ไง
เขาไปเปิดบริษัทตัวเองแล้วนะคะแล้วก็โอกาสที่จะได้เจอกันก็คงอาจจะเป็นแค่ fan meeting หรืออะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ
ทำไมมาร่วมงานกันไม่ได้หรอ
เขาหมดสัญญาแล้วไบร์ทอ่ะ
อ่ะก็อาจจะโดนจ้างให้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไง <laughs> ทำไม
ไม่
มันรู้ได้ไง
รู้
เอ้า
รู้
อ่ะเพราะอะไร เพราะ
อะไรของมึงอะ
หมุน สีลาย
สุดท้ายเฮียเลยกูยังไม่ได้พูดเลยเกิดอะไรกับน้องเขาเลย
อ่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ยังไม่รู้เลยเลย
บอกน้องเขาหมดสัญญาแล
ก็หมดสั้ญญา
ว นั่นแหละ
ก็ตามนั้นนะฮะส่วนในอนาคตจะมีแฟนมีตหรือจะมีผลงานคู่กันไหมก็เป็นเรื่องของอนาคต
อนาคตค่ะนะคะ
ค่ะเท่านั้นค่ะนะฮะไปดูเบล นันทิตามาดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านั้นเรามีข่าวว่าเขาขอลดสถานะก็คือเอาง่ายคือเลิกกับสามีเขา
เลิกกับผัว
ใช่แล้วนะครับล่าสุดนะฮะเบล นันทิตานะครับคืนดีสามีนะครับ
กูว่าแล้ว
<laughs>
กูว่าแล้วกูยังไม่ทันเห็นข่าวเลยกูว่ามึงจะคืนดีกับผมแน่เลย
หลังบินมาง้อคือดีนะจ๊ะหลังจากนักร้องชื่อดังอย่างเบล นันทิตาเองออกมาชี้แจงว่าได้มีการเลิกลากับสามีชาวญี่ปุ่นแล้วก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีว่าจะลมพัดลมเพหวนสวเซกันมาคบกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายชายนะครับบินตามมาง้อแล้วก็กราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่ถึงที่ประเทศไทยกันเลยทีเดียว
นี่ไง
โดยสาวเบลนะครับมีการโพสต์เล่าเรื่องราวแบบนี้บอกว่าก่อนอื่นสิ่งที่เบลเคยบอกไปเรื่องของการลดสถานะและเราสองคนเคยคุยกันเรื่องที่เราจะต้องการที่จะยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยานั้นเป็นเรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราตกลงกันว่าเราจะลองแยกกันอยู่เพื่อให้เราได้มีการทบทวนกันและกันจริงๆว่าเรานั้นต้องการ
ค่ะ
เราไม่มีปัญหาเรื่องมือที่3แต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
ค่ะ
จนไม่สามารถไปต่อกันได้เอาง่ายๆเนาะคิดง่ายๆเนาะเราจึงเลือกที่จะแยกกันแล้วก็คุยกันเบลก็พร้อมใช้ชีวิตเริ่มต้นกับตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งไอตอนนั้นที่พูดไปจำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะแต่วันนี้ ลมมันพัดลมมันหวนกันมานะฮะ
ผัวมาง้อ
สามีนะครับเดินทางมาจากอเมริกาเพื่อมาเซอร์ไพรส์ซึ่งครอบครัวเบลแล้วก็เบลเองก็ตกใจกันมากเขากลับมาครั้งนี้เพื่อขอโอกาสให้เราได้ลองกลับมารักษาสถานะความสัมพันธ์ของเรากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาขอโอกาสสุดท้ายในชีวิตเพื่อให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะเป็นสามีที่ดีของเราได้จริงๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
และก็ได้กราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่ของเบลซึ่ง สิ่งที่ทำไปอาจจะพลาดพลั้งไป
ค่ะ
เบลและครอบครัวจึงตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขา
ค่ะ
เพราะเบลเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการให้โอกาสและเบลต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแฟนคลับพี่ๆที่เคารพเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่คอย
ค่ะ
support แล้วก็ inbox มาให้กำลังใจเนาะด้วยความห่วงใยเบลในกระซับซึ้งมากๆในช่วงที่ก่อน
ค่ะ
หน้านั้นที่มันเป็นข่าวไป
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เวลานี้ คือดีแล้ว
ค่ะนะคะโอเคค่ะดีใจกับลูกสาวด้วยนะคะ
ก็เป็นการให้โอกาสก็คือแบบ นั่นแหละแหมเขาเพิ่งเลิกกันครั้งเดียวเองเขาไม่ได้
อืม ค่ะนะคะ
บางคู่เขาเลิกกัน10 รอบ20 รอบเขายังกลับมาคบกันได้เลย
คู่มึงเหรอ
ฮะ
คู่มึงเหรอ
ไม่มีนะฮะ
นะคะ นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะคะใครที่มีปัญหาปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องขมิ้นชันตาบีจ
วันนี้เลยนะครับ1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290
ี
บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋านะซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะครับ 090-089-9996 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ